بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่าสีขาวของเราอีกวันหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ Whitening Stories ในวันนี้เราพูดคุยกับพี่น้องเรื่องของลักษณะของมาลาอิกะฮ์ต่อนะครับในครั้งก่อนเนี่ยเราได้พูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับลักษณะที่สำคัญของมาลาอิกะฮ์อีกอย่างหนึ่งก็คือมาลาอิกะฮ์นั้นจะไม่ชอบกลิ่นเหม็นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยนะฮะอยากให้มาลาอิกะฮ์อยู่ใกล้ๆอยากให้มาลาอิกะฮ์นะครับรักเราเนี่ยเราก็ต้องพยายามรักษาตัวของเรานะครับรักษา กลิ่นปากเหมือนกันนะครับให้ไม่มีกลิ่นปากให้เรานั้นมีลมหายใจที่หอมสะอาดอยู่เสมอนะครับก็พยายามแปรงฟันให้ได้มากที่สุดบ่อยที่สุดแม้กระทั่งในช่วงที่เราทำอามัลอิบาดะห์นะครับไม่ว่าจะเป็นละหมาดกิยามุลเลนตะฮัจญุดในตอนกลางคืนหรือว่าละหมาดซุนนะห์ต่างๆเนี่ยนะครับมาลาอิกะฮ์ก็จะเข้ามาอยู่ใกล้ๆเราอยู่เสมอเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามนะครับแปรงฟันอยู่เสมอนะครับหรือว่าทำความสะอาดฟันให้มากที่สุดนะครับ อีกประการหนึ่งที่เราคุยกับพี่น้องในครั้งก่อนนะครับซึ่งเราได้ค้างหรือว่าฝากพี่น้องไว้บางส่วนนั่นก็คือมาลาอิกะฮ์นั้นจะไม่เข้าบ้านที่ว่ามีสองอย่างอยู่ในบ้าน อันแรกก็คือรูปภาพนะครับมาลาอิกะฮ์จะไม่เข้าบ้านที่มีรูปภาพ2บ้านที่มีสุนัขอยู่นะฮะเลี้ยงสุนัขไว้ในบ้านตรงนี้มาลาอิกะฮ์ก็จะไม่เข้าบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังในหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าให้เราฟังว่าครั้งหนึ่งนะฮะท่านเคย ได้รับการสัญญาจากยิบรีลนะครับหรือว่ามาลาอิกะฮ์ท่านหนึ่งนั่นแหละ ท่านยิบรีลบอกว่าจะมาพบกับท่านนบีในคืนคืนหนึ่งนะฮะแต่ปรากฏว่าท่านยิบรีลไม่ได้มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในคืนนั้นท่านนบีก็นึกนะฮะว่าปกติแล้วนะฮะ คือถ้ายิบรีลสัญญาไว้ยังไงยังไงก็ต้องมาแต่ คืนนั้นไม่มาเนี่ยแสดงว่าต้องมีเหตุและก็ต้องมีผลแน่นอนนะครับท่านนบีก็นึกไปนึกไปพอนึกไปนะฮะท่านนบีก็นึกได้ว่ามีลูกสุนัขอยู่ตัวหนึ่งนะฮะอยู่ใต้ที่นอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านนบีก็สั่งให้เอาสุนัขนั้นออกแล้วก็ทำความสะอาดหลังจากนั้นนะฮะท่านยิบรีลก็ได้มา เยี่ยมเยียนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามปกตินะครับเสร็จแล้วยิบรีลก็ได้บอกกับท่านนบีว่าแท้จริงพวกเรานะฮะก็คือท่านยิบรีลเองเนี่ย หรือ บรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหลายนะครับเหมือนกันก็คือว่าจะไม่เข้า บ้านที่ว่ามีรูปภาพหรือว่ามีสุนัขอยู่ในบ้านนะครับ ครั้งก่อนเราได้คุยกับพี่น้องแล้วเกี่ยวกับเรื่องของรูปภาพนะครับ ว่ารูปภาพโดยทั่วๆไปนะฮะเป็นที่ต้องห้ามในหลักการศาสนานะครับ เป็นรูปภาพที่ว่ามีรั้วมีวิญญาณ หรือว่าเป็นรูปภาพของสัตว์ รูปของมนุษย์นะฮะอันนี้ไม่สามารถที่จะเขียนหรือว่าสร้างขึ้นมาได้ โดยเฉพาะรูปแกะสลักต่างๆนะครับ ตรงนี้ถ้าหากว่าบ้านไหนก็ตามมีรูปภาพรูปแกะสลักนะฮะมาลาอิกะฮ์ก็จะไม่เข้าบ้าน แต่ในเรื่องของรูปถ่ายนะครับ อันนี้เราได้พูดคุยกับพี่น้องโดยละเอียดนิดนึงแล้วนะครับ ว่ารูปถ่ายนั้นอุลามะเขาบางส่วนนะครับ ก็อนุโลมให้สามารถใช้ได้ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะฮะพี่น้องก็อย่าเอารูปถ่ายไปติดอยู่ตามบ้านตามผนังนะฮะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็จะมีข้อเสียหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่ในหะดีษบทนี้ได้กล่าวก็คือเรื่องของสุนัขนะฮะ สุนัขเนี่ยโดยทั่ว ๆ ไปแล้วเนี่ยนะฮะตามหลักการเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมาเลี้ยงไว้เพื่อดูเล่นได้นะครับ จริงอยู่ว่าสุนัขนั้นอาจจะมีประโยชน์หลาย ๆ อย่างด้วยกันนะครับ อาจจะสามารถที่จะดมกลิ่นได้อย่างดีนะฮะอย่างเช่นสุนัขตำรวจ หรือว่าสุนัขที่เขาใช้ในเหตุการณ์ หรือว่าใช้ในการช่วยเหลือต่างๆนะครับ ประโยชน์ของสุนัขก็มีมากมายก็จริงนะฮะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีเหตุจำเป็นที่จะเลี้ยงมันนะครับ ซึ่งเหตุจำเป็นตรงนี้นะฮะก็อย่างเช่นว่าใช้สำหรับเฝ้าปศุสัตว์ของเรานะครับ หรือว่าใช้สำหรับล่าสัตว์นะฮะตรงนี้อิสลามก็ผ่อนปลนนะครับ อนุมัติให้สามารถจะเลี้ยงได้นะครับ แต่กรณีเลี้ยงไว้ในบ้านเฉยๆนะฮะเลี้ยงไว้ดูเล่นเฉยๆตรงนี้น่ะไม่เป็นที่อนุมัติในหลักการศาสนานะครับ เพราะว่าพี่น้องถ้าหากว่าพี่น้องเลี้ยงสุนัขไว้ในบ้านนะครับ แน่นอนนะฮะมาลาอิกะฮ์ก็ดังที่เรียนไว้แล้วว่ามาลาอิกะฮ์ก็จะไม่เข้าบ้านที่ว่ามีสุนัขอยู่ในบ้านตรงนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้อยากจะฝากพี่น้องว่าหลักการศาสนาเนี่ยนะฮะแน่นอนฮะมนุษย์เราส่วนใหญ่เนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องรักใช่ไหมชอบสุนัขเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ตามที่เขาพูดกันนะฮะหรือว่าหลาย ๆ อย่างที่เขาพูดเกี่ยวกับสุนัขเนี่ยแต่ว่าพี่น้องครับอย่างไรก็ตามเนี่ยหลักการศาสนาเราก็ต้องเอามาก่อนนะฮะถ้าเราเลี้ยงไว้ในบ้านเลี้ยงไว้ดูเล่นแบบเนี้ยนะฮะท้ายที่สุดมาลาอิกะฮ์ไม่เข้ามา สิ่งอื่นมันก็จะเข้ามาตามติดมาอย่างมากมายหลาย ๆ อย่างนะครับมาลาอิกะฮ์ไม่เข้าอาจจะเป็นชัยฏอนนั่นแหละนะฮะอาจจะเข้ามาแทนพี่น้องครับในเรื่องของฮุกกลมของสุนัขด้วยนะฮะเช่นเดียวกันเวลา สุนัขเนี่ยไปเลียตามภาชนะต่างๆ ในบ้านของเราเนี่ยนะครับพี่น้องครับ เราก็จะต้องล้างมันด้วยกับหนึ่งในนั้นเราจะต้องใช้น้ำดินเนี่ยนะฮะดังในหะดีษที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่านะครับอิดาวะละกออัลกัล ฟีอินายะฮะดะกุมฟัลยักซิลฮุ ซะบะมะรอตอูลาฮุนนะบิตรอบเอากะมากอนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเมื่อ สุนัขนะฮะได้ไปเลียภาชนะหนึ่งภาชนะใดนะครับในบ้านของเราเนี่ยนะฮะหรือว่าที่ไหนก็ตามเนี่ยให้ล้างด้วยกับน้ำ7ครั้งนะครับหนึ่งในนั้นก็ให้ใช้น้ำฝุ่นหรือว่าดินเนี่ยเอาไปผสมล้างด้วยนะครับ ตรงนี้แน่นอนนะฮะว่าตามหลักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเขาก็ค้นพบแล้วว่าในน้ำลายของสุนัขจะมีเชื้อโรคหรือว่าแบคทีเรียบางประเภทที่ว่าไม่สามารถจะฆ่าให้ตายได้อย่างง่ายดายนะครับแต่หากว่าล้างด้วยกับน้ำดินแล้วเนี่ยสามารถที่จะกำจัดแบคทีเรียหรือว่าเชื้อโรคประเภทนั้นออกไปได้แต่ไม่ว่าหลักการวิทยาศาสตร์จะค้นพบหรือไม่ค้นพบอะไรก็ตามนะครับมันถือว่าเป็นอิบาดะห์ที่ว่าเรานั้นจะต้องทำตามคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับเรื่องของ น้ำลายสุนัขเมื่อไปเปื้อนภาชนะต่างๆนะครับส่วนในเรื่องของฮุกกลมอื่นๆของน้ำลายสุนัขนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องของน้ำลายสุนัขอุลามะก็มีคีราฟกันนะฮะว่า มันเป็นนายิสหรือไม่ใช่นายิสเนี่ยนะครับและก็เวลาเลียถ้าหากว่าเลียจากสิ่งอื่นนอกจากภาชนะจำเป็นจะต้องล้างเจ็ดน้ำเหมือนกันหรือเปล่านะครับซึ่งในเรื่องของนายิสไม่นายิสนั้นเราไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับกลุ่มที่กล่าวว่าไม่ใช่นายิสนะฮะเขาก็อ้างว่าในหะดีษบทนี้เนี่ยนบีเพียงแค่บอกเฉยๆว่ามันเป็นอิบาดะห์ที่เราจะต้องทำเมื่อเป็นคำสั่งที่เราจะต้องทำเมื่อ สุนัขไปเลียภาชนะแต่ไม่ได้หมายความว่าน้ำลายมันเป็นนายิสนะครับนี่เราก็ไม่ได้พูดถึง คีราฟตรงนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าในส่วนของการเลียนะฮะเลียภาชนะยังไงยังไงเราก็ต้องทำความสะอาดภาชนะของเราแน่นอนนะครับเพราะเป็นคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่วนการเลียสิ่งอื่นนะฮะเลียเสื้อผ้าหรือว่าเลียอะไรตรงนี้อุลามะก็มีทัศนะที่หลากหลายกันไปนะครับผมไม่ขอพูดถึงในการ พูดในเรื่องเล่าสีขาวของเรานะครับคราวนี้นะฮะในประเด็นของสุนัขเนี่ยพี่น้องครับ หลายๆบ้านนะฮะเราก็มีเลี้ยงลูกสุนัขเลี้ยงอะไรอยู่ในบ้านนะฮะคลุกคลีกับเรานะตรงนี้อยากจะฝากพี่น้องว่ายังไงยังไงก็ตามนะครับ เราปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามหลักการนะฮะเราก็จะปลอดภัยทั้งดุนยาของเราและก็อาคิเราะห์ของเราด้วยนะครับเราไม่ได้มองเพียงแค่ในโลกของดุนยาแต่เรามองถึงโลกอาคิเราะห์ซึ่งเป็นโลกที่เราจะต้องอยู่อย่างตลอดกาลครับพี่น้องเป็นโลกที่เราจะต้องอยู่ไปตลอดครับอยู่ในสวรรค์หรือว่าจะไปอยู่ลงโทษถูกลงโทษในนรกซึ่งแน่นอนฮะมันจะต้องเจ็บแสบและก็ปวดแสบอย่างแน่นอน อะไรที่เป็นหลักการเราก็ทำตามนั้นนะครับอะไรที่เป็นข้อสั่งห้ามเราก็หลีกห่างตรงนี้ก็จะปลอดภัยที่สุดเพื่อให้บ้านของเรานะพี่น้องนะเช้าเช้ามาลาอิกะฮ์ก็มาที่บ้านเรานะครับสายๆมาลาอิกะฮ์ก็เข้ามานะครับมาขอดุอาให้กับเรานะครับนำเราะห์มาจากคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะมาให้แก่เราตรงนี้มันก็จะดีกว่าแต่เมื่อไหร่ที่มาลาอิกะฮ์จะเข้ามา มีสุนัขมีอะไรอยู่นะฮะมาลาอิกะฮ์ก็ไม่เข้ามาเหมือนกับยิบรีลนะพี่น้องครับ ยิบรีลเป็นถึงระดับหัวหน้าของมาลาอิกะฮ์ ยังไม่เข้าบ้านของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นคนที่ประเสริฐที่สุด เป็นที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดฮะยิบรีลยังไม่เข้าเลยเมื่อมีลูกสุนัขอยู่ในบ้านนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นนี้นะครับ ประเด็นต่อไปที่จะพูดคุยกับพี่น้องในลักษณะของมาลาอิกะฮ์ก็คือมาลาอิกะฮ์จะมีการมา เยี่ยมเยียนนะครับบรรดานบีอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแน่นอนครับพี่น้องในหะดีษที่ได้กล่าวข้างต้นนะฮะยิบรีนบางทีก็มาเยี่ยมเยียนนบีนะฮะอิสราฟีนเองนะครับหรือว่ามาลาอิกะฮ์ท่านอื่นๆนะมีกาอีนเนี่ยก็มาเยี่ยมเยียนท่านนบีบ้างนะครับเป็นครั้งคราวนะฮะบางทีก็มาด้วยกับเหตุผลหลายๆอย่างด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเพื่อมาทำอามัลอิบาดะห์ ร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นการทบทวนอัลกุรอานนะฮะในเดือนรอมฎอนเนี่ยยิบรีนก็จะมาทวนอัลกุรอานกับท่านนบีอยู่เป็นประจำในทุกๆปีนะครับโดยเฉพาะปีสุดท้ายเนี่ยยิบรีนจะมาทวน2รอบด้วยกันนะครับแล้วก็จะมาร่วมทำอามัลอิบาดะห์หรือว่าในบางครั้งนะฮะยิบรีนก็มาเพื่อที่จะสอน บรรดา เป็นเขาเรียกว่ามาสนทนากับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อเป็นการบอกกับ บรรดาซอฮาบะห์ถึงหลักการที่สำคัญของหลักการศาสนาหลายๆข้อด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นประการที่25นะครับส่วนประการสุดท้ายนะครับเป็นประการที่26ของบรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยนะฮะก็เป็น สิ่งที่สำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาลาอิกะฮ์เนี่ย บางครั้ง จะมาเพื่อทดสอบมนุษย์นะครับตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายๆครั้งนะฮะที่มาลาอิกะฮ์ จำแรงร่างนะครับเป็นมนุษย์เพื่อมาทดสอบหรือว่าในบางครั้งก็มาเพื่อทำการลงโทษกลุ่มชนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าบางครั้งก็มาเพื่อบอกข่าวดีหรือว่าแจ้งข่าวดีนะฮะเช่นตอนที่มาพบท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเนี่ยก็มาบอกกับท่านว่าท่านกำลังจะมีลูกชายนะครับหรือแม้กระทั่งตอนที่ท่านมาลาอิกะฮ์เนี่ยนะฮะจำแรงร่างเป็นมนุษย์มาหาท่านหญิงมัรยัมนะครับ มาหาท่านหญิงมัรยัมเสร็จแล้วก็มาบอกกับท่านหญิงมัรยัมว่า ท่านน่ะกำลังจะมีบุตรชายนะครับเป็นนบี ก็คือท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการจำแรงร่างของบรรดามาลาอิกะฮ์เพื่อมาบอกข่าวดีต่างๆนะฮะหรือว่าเพื่อมาทำตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการลงโทษต่อมนุษย์ผู้ฝ่าฝืนนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่มาลาอิกะฮ์นั้นได้รับคำสั่งและสามารถที่จะปฏิบัติได้นะครับ ในครั้งนี้นะฮะพี่น้องเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องการทดสอบ ครั้งหนึ่งที่ว่ามาลาอิกะฮ์ถูกส่งลงมาเพื่อทำการทดสอบต่อบรรดาบันิอิสรออีลนะฮะหรือว่าประชาชาติที่อยู่ก่อนหน้าพวกเรานะฮะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าให้เราฟังนะฮะถึงเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนประชาชาติของท่านนบีเองนะครับก็คือในสมัยของบันิอิสรออีลนั่นแหละนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะทำการทดสอบคน3คนในประชาชาติก่อนหน้านั้นนะครับซึ่ง3คนนี้ก็มีคนหนึ่งนะฮะก็คือทั้ง3คนจะมีข้อบกพร่องทางร่างกายนะครับอาจจะเป็นโรคหรือว่าอาจจะพิการนะครับซึ่ง1ใน3นั้นคนแรกนะฮะก็เป็นคนที่มีโรคเรื้อน เป็นโรคนะที่ผิวหนังโรคเรื้อนคนเห็นก็รังเกียจนะครับคนที่สองเนี่ยจะเป็นโรคที่ศีรษะนะครับเป็นชันตุแล้วก็ศีรษะล้านนะครับเป็นที่น่ารังเกียจของคนทั่วๆไปคนที่สามก็คือคนตาบอดเนี่ยนะครับทั้ง3คนคนที่3ก็เป็นคนที่พิการเนี่ยนะทั้ง3คนเนี่ยพี่น้องครับอัลลอฮ์ได้ทดสอบโดยส่งมาลาอิกะฮ์ท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะลงมาหา จำแรงร่างมาครับ จำแรงร่างมาเป็นร่างของมนุษย์เนี่ยแหละครับมาถึงพอมาถึงปั๊บเนี่ย ก็ไปหาคนที่เป็น โรคเรื้อนก่อนนะฮะผิวหนังเนี่ย ด่างนะครับเป็นโรคเต็มไปหมดทั้งผิวหนังเนี่ยมาหาพอมาหาปั๊บนะฮะก็มาพูดคุย บอกว่าท่านนะฮะต้องการอะไรนะครับสิ่งที่ท่านปรารถนาที่จะเกิดขึ้นกับตัวของท่านน่ะท่านต้องการอะไรนะครับชายคนนั้นพอฟังปุ๊บก็บอกว่าฉันปรารถนาอยู่อย่างเดียวก็คือเล่านุนฮัสซันวะจิลลุนฮัสซันนะครับอยากจะมี ผิวที่สีผิวที่สวยงามนะครับและก็อยากจะได้ผิวที่สวยงามด้วยไม่ใช่เป็นโรคเรื้อนอยู่อย่างนี้หรือว่าเป็นโรคด่างอยู่อย่างนี้นะครับคนใครเห็นคนที่ไหนเห็นก็รู้สึกรังเกียจนะครับต่อสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้นะฮะพอบอกแบบนั้นเสร็จปั๊บนะฮะมาลาอิกะฮ์ก็สัมผัส นะครับไปที่ชายคนคนนั้นแล้วชายคนนั้นก็หายครับหายจาก โรคเรื้อนโรคด่างต่างๆที่ว่าคนรังเกียจ พอหายปั๊บนะฮะมาลาอิกะฮ์ที่อยู่ในร่างของมนุษย์เนี่ยนะครับก็ได้ถามต่อว่า อายุลมาลอะฮับบุอิลัยนะครับ ท่านปรารถนาประสงค์รักทรัพย์สมบัติประเภทไหนมากที่สุดนะครับ อยากจะได้อะไรว่างั้นเถอะนะฮะอยากได้สมบัติประเภทไหนมากที่สุดชายคนนี้ก็บอกว่าฉันอยากได้อูฐนะฮะฉันชอบอูฐฉันรักอูฐมากนะครับอยากได้อูฐนะฮะซึ่งตรงนี้ก็มีสายรายงานบางสายรายงานก็บอกว่าเป็นวัวนะครับแต่ว่าสายรายงานทั่วไปที่อุลามะเขามาพูดคุยกันก็คือเรื่องของอูฐเนี่ยนะฮะบอกว่าเป็นอูฐอยากได้อูฐพอได้อูฐปั๊บนะฮะมาลาอิกะฮ์เนี่ยก็ได้เอาอูฐ ตัวเมียท้องแก่เนี่ยนะครับมาให้กับชายคนที่ว่าเป็นโรคเรื้อนเนี่ยนะฮะพอให้ปั๊บเนี่ยก็บอกว่าขออัลลอฮ์ให้บารอกะฮ์กับทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของท่านนี้นะครับเสร็จแล้วมาลาอิกะฮ์ที่อยู่ในร่างของชายคนนั้นก็จากไป คนนี้ก็ไปหาชายคนที่สอง ชายคนที่สองนะเป็นคนที่มีโรคชนะตุที่ศีรษะนะครับศีรษะก็ไม่มีผมนะฮะล้านไปหมดเป็นสิ่งที่คนเห็นแล้วก็รู้สึกรังเกียจนะครับนายคนนี้ก็จะรังเกียจมาลาอิกะฮ์ในร่างของมนุษย์นะครับก็มาหาชายคนนี้ พอมาหาชายคนนี้ปุ๊บก็ถามว่า ท่านปรารถนาอยากจะได้อะไรบ้างนะครับชีวิตนี้อยากจะได้อะไรปรารถนาอะไรบ้างนะครับอยากได้อะไรมากที่สุดชายคนนี้ก็บอกว่าสิ่งที่ฉันปรารถนาอยากได้ก็คือว่าให้ฉันมีผมที่สวยนะครับมีผมที่เหมือนชาวบ้านเขาแล้วก็โรคที่น่ารังเกียจชนะตุที่เต็มศีรษะเนี่ยให้มันหมดหายไปนะครับพอบอกแบบนั้นปั๊บเนี่ยมาลาอิกะฮ์ก็สัมผัสนะครับยื่นมือไปสัมผัส ส่วนศีรษะของเขาแล้วก็ศีรษะเขาก็หายครับ หายแล้วก็มีผมที่สวยงามขึ้นมานะฮะพอเป็นแบบนั้นปั๊บเนี่ยมาลาอิกะฮ์ก็ถามต่อ และก็ทรัพย์สมบัติที่ท่านอยากได้ล่ะท่านรักชอบทรัพย์สมบัติอันไหนประเภทไหนนะครับมากที่สุดชายคนนี้ก็บอกว่าฉันชอบวัวนะฮะอยากได้วัวนะครับเป็นสมบัติที่ฉันเนี่ยต้องการมากที่สุด มลาอิกะฮ์ที่จำแลงกายมานะครับก็ได้มอบวัวให้ วัวท้องแก่นะครับวัวตัวเมียท้องแก่นะให้กับชายคนนี้ไปนะครับซึ่งในสายรายงานเนี่ยก็มีบางสายรายงานที่ว่าจะบอกสลับกันนะฮะบางสายรายงานก็บอกว่าชายคนแรกนั้นได้วัวชายคนที่สองได้อูฐนะครับแต่บางสายรายงานก็บอกว่าชายคนแรกได้อูฐแต่ว่าคนที่สองต่างหากที่ได้วัวนะครับก็แต่อย่างไรก็ดีนะครับพอมาลาอิกะฮ์ให้วัวท้องแก่แก่ชายคนที่เป็นโรคชันตุแล้วนะครับก็ได้ให้ดุอาแล้วก็บอกว่าขออัลลอฮ์ให้บารักะห์ แก่ทรัพย์สมบัติของท่านนะครับมาลาอิกะฮ์ท่านนี้ก็ จากไปนะครับคราวนี้พอจากไปก็ไปหาชายคนที่สาม ชายคนที่สามเป็นคนตาบอดครับพี่น้องมองอะไรไม่เห็นพอมาหาชายตาบอดปุ๊บก็มาพูดคุยนะครับบอกว่าท่านปรารถนาอะไรบ้างในชีวิตนะครับอยากได้อะไรมากที่สุดในชีวิตชายคนนี้ก็บอกว่าฉันอยากให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับได้มอบสายตาคืนให้แก่ฉันนะครับฉันจะได้เห็นผู้คนฉันจะได้ใช้ประโยชน์จากสายตาของฉันเนี่ยนะครับเสร็จแล้วปรากฏว่ามาลาอิกะฮ์ที่มาก็ ไปสัมผัส ชายคนนี้เสร็จแล้วชายคนนี้ก็มีตาที่กลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับพอมองเห็นครั้งหนึ่งแน่นอนท่านมาลาอิกะฮ์ก็ถามเหมือนเดิมครับ สมบัติ ที่ท่านอยากได้มากที่สุดคืออะไรนะฮะชายคนนี้ก็บอกว่าฉันอยากได้แพะนะครับอยากได้แกะ สักหน่อยนะครับฉันใฝ่ฝันว่าอยากจะได้แกะนะครับ มาลาอิกะฮ์ท่านนี้ก็ได้มอบแกะท้องแก่เหมือนกันนะฮะให้กับชายคนนี้เหมือนกัน พอให้ปั๊บมาลาอิกะฮ์ก่อนที่จะจาก ก็ได้ให้ดุอานะฮะบอกว่าขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้บารักัตเพิ่มพูนแก่ทรัพย์สมบัติของท่านนะฮะมาลาอิกะฮ์ในร่างมนุษย์ก็ได้จากไปนะครับหลังจากนั้น เวลาก็ผ่านไปหลายปีนะฮะ สามคนนี้จากคนที่เคยเป็นโรคร้ายนะครับหรือว่าโรคที่คนรังเกียจหรือว่าเป็นคนพิการเนี่ยนะครับพี่น้องครับแล้วก็ยากจนอย่างมากเนี่ยกลับกลายเป็นคนร่ำรวยครับพี่น้อง มีทรัพย์สินมากมายมหาศาลคนคนนี้ก็มีอูฐมากเลยครับ อูฐเนี่ยจนกระทั่งว่าเต็ม หุบเขาไปหมดนะฮะ เต็มหุบเขาไปหมดเป็นอูฐเนี่ยเป็นร้อยร้อยพันพันตัวครับของคนที่ว่าเคยเป็นโรคเรื้อนนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งที่ว่าเขานั้นเป็นชนะตุที่ศีรษะนะครับไม่มีผมเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันนะฮะวัวที่เคยได้จากมาลาอิกะฮ์เนี่ยนะฮะเต็มทุ่งไปหมดเต็มหุบเขาไปหมดนะฮะเยอะแยะเต็มไปหมดอีกคนหนึ่งชายตาบอดก็เช่นเดียวกันนะครับก็มีแพะมากมายมหาศาลครับเต็มไปหมดเลยเพราะนั้นทั้ง3คนเนี่ยนะฮะเปลี่ยนจากสภาพที่คนรังเกียจ ร่างกายสภาพภายนอกกลายเป็นสภาพที่สวยสดงดงามนะครับเสร็จแล้วไม่พอยังเป็นผู้ที่ร่ำรวยอีก มีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลเป็นคนรวยเลยล่ะฮะตอนเนี้ยพอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ที่จะทดสอบชายทั้งสามคนนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่าจะรู้จักขอบคุณต่อเนียมัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่นะฮะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ส่งมาลาอิกะฮ์มาอีกนะครับซึ่งมาลาอิกะฮ์มาในครั้งที่สองเนี่ยครั้งหลังเนี่ยนะฮะ มาในรูปร่างที่ว่าจำแลงร่าง ให้เหมือนกับ ที่ชายแต่ละคนเคยเป็นนะฮะมาหาชายคนเป็นโรคเรื้อนก็มาในลักษณะของคนที่ว่าเป็นโรคเรื้อนด้วยนะฮะก็มาหาชายคนเป็นโรคเรื้อนมาเสร็จแล้วก็มาบอกมาพูดบอกว่า เนี่ยฉันน่ะเดินทางมาไกลนะฮะ เดินทางมาไกลมากเลยมาลาอิกะฮ์ได้กล่าวเนี่ยนะฮะเดินทางมาไกลมากเสร็จแล้ว ตอนนี้น่ะไม่มีทรัพย์สมบัติเหลือแล้ว ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะฮะสมัยก่อนกับสมัยเรานี่ลำบากนะฮะเดินทางทีนึงเนี่ยเป็นเดือนๆทรัพย์สมบัติที่เอามาเกิดหมดระหว่างทางเนี่ยลำบากนะครับพี่น้องหรือว่าเกิดถูกปล้นไปหรือว่าหายไปเนี่ยแย่เลยนะพี่น้องไม่รู้จะไปหาเงินที่ไหนไม่รู้จะไปมันไม่มี ATM เหมือนสมัยเราฮะสมัยเราเดินทางไม่ต้องพกอะไรฮะกด ATM ใช่ไหมฮะมีตังนะฮะเอาเบิกจากตรงนั้นเบิกจากตรงนี้สามารถจะใช้ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วเนี่ยสมัยก่อนไม่มี เดินทางใช้เวลานานญาติพี่น้องโทรติดต่อไปก็ไม่ได้ให้ใครมาช่วยเหลือก็ไม่ได้ไม่มีใครสามารถช่วยได้ถ้าเงินหมดมีปัญหาเรื่องทรัพย์สินระหว่างเดินทางเนี่ยถือว่า ลำบากแล้วครับพี่น้องลำบากมากๆแล้วก็น่าสงสารมากๆด้วยนะครับพี่น้องครับ คราวนี้นะครับพี่น้องครับ <coughs> พอมาลาอิกะฮ์ได้มาหาชายคนคนนี้ปั๊บเนี่ย ก็มาพูดคุยครับ มาพูดกับเขาด้วยกับการพูดคุยในสภาพเดียวกันฮะ ลักษณะเหมือนกันก็คือเป็นโรคเรื้อนพอมาหาปุ๊บก็ถามชายคนนี้ว่าฉันเดินทางมา ไม่มีอะไรเหลือแล้ว ฉันขอดูอานะครับขอต่อท่านนะไม่มีใครจะช่วยเหลือฉันได้แล้วตอนนี้เว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็มีท่านนั่นแหละนะครับที่ช่วยเหลือฉันได้เนี่ยฉันขอหน่อยแล้วกันนะครับขอด้วยกับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอด้วยกับผู้ที่ทรงทำให้ท่านนั้น มีความร่ำรวยมีริสกีเพิ่มมากขึ้นเนี่ยขอท่านเนี่ยให้ อูฐฉันสักหน่อยเพื่อที่ว่าฉันนั้นจะได้เดินทางต่อไปให้เสร็จสมบูรณ์ไปถึงจุดหมายที่ฉันต้องการนะครับพอขอแบบนั้นปั๊บเนี่ยชายคนนั้นก็บอกว่าอะไรครับอัลฮุกูกะซีเราะห์โอ้ยฉันมีของต้องใช้จ่ายเยอะแยะ ฉันจะต้องจ่ายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยไหนจะเรื่องลูกไหนจะเรื่อง บ้านที่ขยายไปไหนเดี๋ยวจะเรื่องการดูแลปศุสัตว์ของฉันไหนจะเรื่องคนงานไหนจะเรื่องอะไรเยอะแยะโอ้ยมีของต้องจ่ายเยอะแยะไปหมดเลยไม่มีเหลือที่จะมาให้เธอหรอกตัวสองตัวเห็นอูฐเยอะก็จริงแต่ไม่มีเหลือให้ไม่มีเหลือให้นะครับพอพูดแบบนี้ไปปั๊บนะพี่น้องครับ มาลาอิกะฮ์ที่อยู่ในรูปนี้นะฮะที่จำแลงร่างมาก็บอกว่า ฉันรู้สึกว่าฉันจะจำท่านได้นะ เมื่อก่อนท่านเคยเป็นคนที่เป็นโรคเรื้อนไม่ใช่เหรอ แล้วก็คนรังเกียจท่านเต็มไปหมดเลยไม่ใช่เหรอ เสร็จแล้วท้ายที่สุดเนี่ยอัลลอฮ์ก็ทำให้ท่านนั้นมีผิวที่สวยงามนะครับมีสีผิวที่สวยงามด้วยไม่ใช่เหรอนะครับเสร็จแล้วก็ท่านเคยเป็นคนยากจนนี่แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทำให้ท่านร่ำรวยขึ้นมาไม่ใช่หรือนะครับ พอมาลาอิกะฮ์บอกแบบนั้นปุ๊บชายคนนั้นก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่จริงไม่จริง ทรัพย์สมบัติที่มีเนี่ยมันเป็นสมบัติที่ฉันได้รับ สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของฉันเนี่ย ตระกูลฉันร่ำรวยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละที่ได้มามันก็สืบทอดถ่ายทอดถ่ายทอดมาเรื่อยๆนั่นแหละอันนั้นไม่จริงนะครับไม่จริงไม่จริงพอเป็นแบบนั้นปั๊บนะฮะมาลาอิกะฮ์ก็บอกว่า หากว่าท่านโกหก ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงทำให้ท่านกลับไปสู่สภาพเดิมที่ท่านเคยเป็น นั่นก็คือสภาพที่ว่าเป็นโรคเรื้อนนะฮะและก็เป็นสภาพที่ยากจนเสร็จแล้วมาลาอิกะฮ์ก็ ไปต่อครับ คนแรกโดนทดสอบไปแล้วนะฮะมาหาคนที่สอง มาหาคนที่สองปุ๊บมาลาอิกะฮ์ก็พูดเช่นเดียวกันครับมาในสภาพของคนที่เป็นโรคชนะตุเหมือนกันแล้วก็เดินทางมาแล้วก็ไม่มีอะไรเหลือละมาบอกว่าฉันน่ะเป็นคนจน มาพูดคุยกับคนที่ เป็นชนะตุเนี่ยนะเคยเป็นชนะตุแล้วร่ำรวยมีอูฐมีวัวนะฮะมีวัวเต็มไปหมดเลยเนี่ยบอกว่าฉันน่ะยากจนมากแล้วก็ฉันก็เดินทางมาระหว่างเนี่ยมันหมดแล้วมันไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับมันมาหมดกลางทางเสบียงหมดกลางทางเนี่ยฉันขอต่อท่านนะครับด้วยกับพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้ท่านร่ำรวยนะครับมีทรัพย์สินเงินทองมากมายเนี่ยขอซะหน่อย ขอซะหน่อยนะครับขอ เสบียงให้ฉันนั้นสามารถที่จะเดินทางต่อไปได้นะครับพอบอกแบบนั้นชายคนที่สองก็ตอบเหมือนเดิมครับอัลฮุกูกะซีเราะห์ มีอะไรจะต้องจ่ายเยอะแยะเลยฉันจะต้องจ่ายค่านั่นค่านี่เต็มไปหมดเลยไม่มีเหลือให้เธอหรอกไหนเดี๋ยวจะเรื่องลูกไหนจะเรื่องนั่นเรื่องคนงานเรื่องคนดูแลปศุสัตว์เรื่องค่าใช้จ่ายเต็มไปหมดไม่มีเหลือให้ยังไงก็ไม่มีให้นะครับพอบอกแบบนั้นปั๊บมาลาอิกะฮ์ก็บอกว่า รู้สึกว่าฉันจะจำท่านได้นะเมื่อก่อนท่านเคยเป็นคนที่เป็นโรคที่ศีรษะเนี่ยศีรษะผมก็ไม่มีนี่เป็นคนยากจนเนี่ยไม่ใช่เหรอแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงให้ท่าน มีสภาพที่ดีขึ้นจนกระทั่งดีที่สุดเหมือนกับในปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่หรือ ชายคนนี้ตอบเหมือนกันครับตอบบอกว่าไม่จริงไม่จริงนะครับไม่มีไม่จริงหรอกเรื่องทรัพย์สมบัติเนี่ยฉันก็ได้มาจากบรรพบุรุษของฉันก็ตอบเหมือนคนแรกนะฮะ ที่เห็นว่าฉันร่ำรวยเนี่ยร่ำรวยมานานแล้วตระกูลฉันนะฮะตระกูลใหญ่มาโอ้ร่ำรวย ไม่ใช่เพิ่งมารวยตอนนี้หรือว่าเป็นอะไรอย่างที่เจ้ากล่าวว่านะ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บมาลาอิกะฮ์ก็บอกว่าถ้าหากว่าเจ้าโกหกเนี่ย ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงทำให้เจ้านั้นกลับไปอยู่ในสภาพเดิมด้วยนะครับอันนี้คือคนที่สองคราวนี้คนที่สามละครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรวันนี้เวลาเราหมดซะแล้วนะครับพี่น้องครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งหน้าเราจะมาพูดคุยกับพี่น้องในเรื่องเล่าสีขาวของเราเกี่ยวกับเรื่องของมลาอิกะฮ์นะครับว่าการทดสอบต่อไปจะเป็นอย่างไรกับคนที่3นะครับหรือว่าชายตาบอดนี้แล้วท้ายที่สุดเราได้ข้อคิดอย่างไรจากการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ให้มลาอิกะฮ์นั้นมาทดสอบบรรดาบันิอิสรออีลบ้างนะครับวันนี้ผมคอลิดวารีกับเรื่องเล่าสีขาวขอฝากพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์